ทุกคนเคยซื้อของใน Facebook กันไหมครับในนั้นน่ะมีของขายเยอะมากครับมีทั้งรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งจักรยานมอไซค์รถเก๋ง รถ10 ล้อ <laughs> เลื่อนหาดูครับว่าเนี่ยมันมีอะไรขายมั่งอะไรน่าสนใจมั่งเจอรถเป็นรถที่แบบเป็นรถยนต์ที่แบบถูกต้องตามกฎหมายราคาเพียงแค่ 25,000 บาทครับ
ไม่ใช่ โดนหลอก EP นี้ทำอะไรอ่ะแจ้งตำรวจอีกเหรอผมโดนหลอกครับ
นี่
ผมโดนหลอกบ้า
1994 มิตซูบิชิราคา 25,000 บาทคือการซื้อรถอ่ะมันยุ่งยาก
ใช่
มันต้องแบบไปเช็คถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราไปเช็คไม่ได้หรอก
อยู่ที่ไหน
ก็เลยทักเขาไปเขาอยู่ห่างจากเราประมาณ10 กิโล
แถวนี้เหรอ
บังเอิญมากครับทุกคนก็
เขาหลอกหรือเปล่า
เอาหลอกเราก็ไม่เสียหายปะเราก็ไปดูรถก่อนคือตอนแรกอะถ้ามันอยู่ไกลอะผมก็ไม่ซื้อหรอกเพราะว่ามันมีอัตราการโดนหลอกค่อนข้างสูงครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาอยู่ใกล้ใช่ไหมพออยู่ใกล้เนี่ยเราสามารถดูได้ว่ามันสตาร์ทติดไหม
ใช่ อือฮึ
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราเช็คไม่ได้คลิปตัดต่อได้ถูกไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะมาลองซื้อรถจาก Facebook ดู อันนี้ EP 1
ทำไม พี่เป็ดซื้อกี่คัน
EP 2มีขายเรือ 50,000 บาท เดี๋ยวอันเนี้ยเราจะมาลองทดสอบซื้อรถ 25,000 ใน Facebook ดูก่อนถ้ามันผ่านไปได้ดี
อ่าฮะ
EP 2 ก็ไปซื้อเรือ
โอ้
เอามึงเท่นะเว้ยแนนเอ้ยแบบมึงขับรถอะไรวะอ๋อขับแบบแลมโบอ๋อ มีเรือว่ะ
เท่บ้านหนูก็มี
ฮะ ขิงเฉย <laughs> แล้วก็ทุกคนสงสัยว่าทำไมต้องมีแนน
ทำไม
พอดีว่ารถคันเนี้ยมันเกียร์กระปุกแนนอ่ะเป็นคนขับรถแบบได้ค่อนข้างหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นรถแบบรถตู้
ค่ะ แมคโคร
แมคโครรถใหญ่ๆแบบฟอร์จูเนอร์รถแบบกระบะแบบเคยงั้นมันขับรถเก่ง
ต้องรื้อหน่อย
ไม่หรือ เฮ้ยหรือไปดูรถแล้วเรียกรถสไลด์เลยดีว่าเอาชัวร์รถเขามีแถมประกันชั้น3 ให้
โอ้ สบาย
สบายมึงจะรีบใช้ทำไมนี่
แต่ประกันชั้นสามชนคนอื่นเขาไม่นับนะ
โอ้
ประกันชั้นสามคือให้คนอื่นมาชน แต่ถ้าเราไปชนเขาอ่ะ
ครับทุกคนก็ให้กำลังใจผมกันด้วยนะครับต้องไปลุ้นว่ารถที่เราไปเนี่ยจะโดนโกงไหม
ใช่สตาร์ทติดไหมก่อน
ต้องมา สตาร์ทติดหรือเปล่าถ้าพอสตาร์ทติดพอซื้อปุ๊บก็ต้องมาลุ้นอีกว่าแนนจะขับมาถึงบ้านไหมก็หนักใจครับแต่ว่าก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับทุกคนเพราะว่าไม่มีใครขับเกียร์กระปุกไปเลยไอแนนทำอะไรวะ
ฮะ ดูวิธีขับรถ จบหลักสูตรจาก YouTube แน่นอนค่ะทุกคน
มึงขับเป็นจริงปะเนี่ย
ขับเป็น
แล้วมึงดู YouTube ทำไม
เพื่อความมั่นใจมันนานแล้ว
เอาใจช่วยผมด้วยครับทุกคนแต่ตอนนี้เราก็อยู่ที่รถเราแล้วครับทุกคน
เฟี้ยวจัด
อุ้ย 25,000เป็นไงวะแนน
เอ๊ะขับยังไง
เฮ้ยไอ้ดูสภาพเรื่องหน้าก่อนเครื่องเดิมครับ ดูเหมือนรู้ <laughs> ลองสตาร์ทอุ้ยแล็ก อุ้ยท่อลั่นเร่งเครื่องกันไหมครับแนนลองเร่งดิ ควันมิโซติดไหมครับพี่ อะไรนะ
พ่อขาดกลาง
อ๋อท่อขาดอยู่นี่คือข้างหลังอุ้ยใหญ่นะ
โหยังเฟี้ยวอ่ะใหญ่ กระจกอะไรอย่างนี้เปิดได้หมดใช่ไหมคะเปิดได้ทุกฝั่ง ใช่ไหมคะพี่
แต่เนี่ยเช็คเครื่องไม่ถามกระจกหมุนได้ไหม
แอร์เย็นเหรอคะ
แอร์เย็นไหม
แอร์เย็นอ้าวพี่เป็ดดับไหมอ่ะ
เอาสตาร์ทใหม่กันสตาร์ทไงวะเนี่ยเอ้ยทำไมมี3อันวะแนน
พัดเหยียบเบรก โอเค อันนี้ปรับได้อันนี้ปรับไม่ได้
ใช้ยังไงวะ
นี่ไงพี่เป็ดอันนี้เร่งอันนี้เร่ง
แล้วเลขตัวเลขบอกว่าเบอร์อะไรอ่ะ
นี่ไงนี่จุดไข่ปลานี่ไง
พี่ขอดูเล่มหน่อยครับ เดี๋ยวดูเช็คเล่มก่อน อ่ะพี่อันนี้คือเวลาอ๋อ ถ้ายังไม่เช็คก็ถอดออกก่อนครับ เอาจริงทุกคนรถปี1994คือ
โอ้โห
ผมเกิด92อ่ะก็คือตอนนี้ผม31ก็เกือบ30ปีแต่ว่าทุกคนดูสภาพครับแบบเดิมๆคือ มันก็ถือว่าเนี่ยโอเคเล่มดีมิตซูบิชิ C11N99 โอเคใช่ผมจำได้
อ่าฮะไม่ทะเบียน
ถูกประเทียนถูกแล้วทำไงต่อ
ก็จ่ายตังค์ แล้วเราก็ค่อยไปโอนเป็นชื่อเรา
แต่อันเนี้ยเขาไม่ได้ให้ทะเบียนด้วย
เขาลุยน้ำมาเยอะ
ต้องเลขสไลด์กลับไหมเอาชัวร์เพราะว่าทุกคนดู
เราลองขับไหมเราลองขับก่อนเรายังไม่รู้เลยว่า
ลองเทสกันไหมหรือจ่ายเลยเสี่ยงดวงไหมเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจไม่ขาย
เราลองก่อนเราลองก่อน ลองก่อน ลองก่อน
ลองก่อนนะ
ลองก่อนจากประสบการณ์นะ เกียร์หนึ่งไหมวะ อ้าวเป็นไงยังได้อยู่ จะขอลองดู ที่ปัดน้ำฝนอยู่ตรงไหนนี่ เดี๋ยวเราจะลองขับไปดูนะคะ อุ้ยเครื่องเร่งแรงอยู่นะ บอกแล้วเราอะขับได้พี่เป็ดอะคิดมากเปลี่ยนเกียร์ให้ดูด้วยนี่
ป้า
ว้า ว้า ยังไม่ชินยังไม่ชินอันนี้นะคะเป็นรถแบบเก่าแล้วบางทีมันพวงมาลัยมันอาจจะแบบไม่ค่อยดีมากเขาเรียกว่าพวงมาลัยพาวเยอร์เพราะมันต้องแบบ ต้องเยอะอะต้องออกแรงอะ ตื่นเต้นตื่นเต้น เอ๊ะ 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 พี่คะอย่างนี้ต้องสตาร์ทใหม่ปะ เดี๋ยวหนูพาพี่เป็ดซิ่ง อ้าว โอเคได้อยู่
พี่หาเบอร์สไลด์ออนแล้ว
นี่หนูเปลี่ยนเกียร์ให้ดูด้วยเป็นไงพี่เป็ด นิ่มปะ
แนนขับช้าๆขับช้าๆ
นิ่มเปล่า
โอ้โอ้
รถมันเก่ามันก็อาจจะมีบ้างที่มันกระตุก
ฮัลโหลครับรถสไลด์ป่ะครับ
จากไหนนะพี่
ไป ครับ
มันทำไมนะคะพี่ดีแล้วนะ
จากการทดลองนะครับเมื่อกี้ที่ผมนั่งดูคือเมื่อกี้แบบรถมันสามารถกระโดดได้กูแบบ สุดท้ายนะครับเรียกรถสไลด์มาแล้วครับไม่แพง1,000 กว่าบาท ศึกษาใน YouTube สอนได้หมดใช่ป่ะ
ไม่ดูไม่จบ
ทางตรงอะขับได้แต่พอแบบเริ่มชะลอความเร็วเลี้ยวหรือว่าจอดอะไรเงี้ยจะมีปัญหาเพราะเมื่อกี้มันอย่างนี้เลยเนี่ย
เลี้ยว ใช่ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวกลับบ้าน
ฮะ
เดี๋ยวไปลองที่บ้าน
เอาไม่ดีกว่าแต่ถือว่าขับดีเร่งอะไรเมื่อกี้ผิว
ใช่ตอนพี่เขาขับมาดีเลย
ไม่ใช่แบบเศษเหล็กอ่ะงั้นไม่ใช่เศษเหล็ก เบาะเดิมแต่แบบดูความสะอาดดูโอเคนะก็
เบาะเดิม ทรงเชง
เดี๋ยวเรารถสไลด์ น้องมิตซูบิชิที่ผมซื้อมาในราคา 25,000 บาทก็มาถึงเราแล้ว วันนี้แต่ตอนนี้นะครับจริงๆอ่ะเป็นอีกวันหนึ่งรถเนี่ยเราซื้อเมื่อวานครับแต่ว่าฝนมันตกหนักครับแล้วรถมันติดกว่ารถจะถึงผมเนี่ยก็แบบโอ้โห 4-5 ทุ่มอ่ะก็เลยมาถ่ายอีกวันหนึ่งนะครับแข็งแรงมากเลยนะคือแบบต่างกับรถสมัยนี้นะดูเสียงอันนี้นะ คือเนี่ยเป็นเหล็ก รถไอแนนอะ รถไอแนนผมขึ้นไปนั่งบนกระบะไม่ได้นะมันยุบครับแต่คันนี้คือแบบ เหล็กเลยอ่ะแล้วก็รถคันนี้นะครับแต่คนจะคิดว่าแบบผมซื้อเล่นๆแต่ไม่ใช่ครับพอดีว่ามีน้องชายซื้อแล้วผมคนนึงครับเขาทำงานกับผมมาแล้ว3 ปีรถมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ยแบบปีที่แล้วเนี่ยเกิดอุบัติเหตุผมก็เลยแบบอยากซื้อรถคันนี้เซอร์ไพรส์น้องชายผมมาเลยน้องชาย
หลับตาไว้
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
พาไปไหนเนี่ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เอางูมาให้ผมไม่เอานะ
ไม่มีไม่มี
หลับตาไว้หลับตาไว้ก่อนนะ
เปิดตาเลยน้อง3 2 1เฮ้ย
ว้าว
โอ้
เฮ้ย
ไปพี่เบฟ
รถผมเหรอ
รถมึง
กุญแจไป
กูซื้อให้มึงเลย
คันนี้นะ
คันนี้เลย
เราไปซื้อมาจากไหน
Facebook
เป็ดฮะ เท่าไหร่
25,000 บาท
แล้วทำไง
เอาเรียนดี
ไปขับได้
ครับเอาได้ขับแล้ว
ขับแล้วขับได้
ใช่อ๋อมึงเป็นคนขับมานี่เหรอ
อ๋อแนนไม่ได้ขับ
เดี๋ยวหนูพาซิ่ง
แนนควบ
เดี๋ยวหนูพาซิ่ง
ปัญหาของรถคันนี้ก่อนละกันทุกคนรถที่เราซื้อมาในราคา 25,000 บาทขับได้ปกติแต่ปัญหาเนี่ยคือท่อเหมือนมันจะแตกตรงกลางหรือขาดอะไรไม่รู้ที่พี่ไปหานะมันเลยทำให้แบบสตาร์ทแล้วควันเยอะแต่ก็ไม่มากไม่ได้แบบวัยรุ่นกระบะซิ่งควันดำ
อ่ะก็แบบใช่
อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้เพิ่งเห็น
ถังน้ำมัน
คือคันเนี้ยได้มาเมื่อวานใช่ไหมและน้ำมันมันหมดผมเลยให้ตอมเนี่ยไปซื้อน้ำมันมาเติมก่อนแต่พอเติมไปปุ๊บอะเหมือนมันรั่วคิดว่าน่าเป็นถังน้ำมันซ่อมไม่น่าแพงปะ
ป่าเอามั้ง
มึงไม่เอามาม่าซ่อมเลยเหรอเดี๋ยวลองให้นายสตาร์ทฟังเสียงน้อง
มึงไม่เอามาม่าซ่อมเลย
25,000
25,000 25,000
ผมไม่รู้เนี่ยว่าอยู่นี้เราซื้อรถด้วยเลย เฮ้ย
เน้นๆพายเว็บไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ย
อะไรวะ
พี่เป็ดก็พูดเวอร์ไปงั้นแหละ
อุ้ยมีเทปด้วยเยอะ ใช่แนนอันนี้เป็นที่รถหรือเป็นที่คนเนี่ย
โอ้เบาะหลังไม่มีเข็มขัดด้วย
โอ้ทุกคนตัวตึงจะลันนะ
ขับได้
ขับได้ขับได้กับได้ขับมันไม่เหมือนกันนะเว้ยเดี๋ยวนี้เราสามารถซื้อรถในราคา
พี่เบฟ
25,000 ได้แล้วเหรอวะ เนี่ยแต่ไม่มีแอร์
มี
มีแอร์ด้วย
นี่
โอ้เลี้ยวโอ้ยแนนเออ อุ้ยทุกคนแรงดูดิ
ไง
เร็วนะเว้ยทำไมเล่นไป
ลูกแล้วนะ
โอ้ย
ลูกเล็ก
โอ้ลูกเล็กก็สะเทือนทั้งคันเลยแนนยากกว่าขับรถคันนี้ก็คือมึงต้องสอนกูขับอีกนะเว้ย
โอ้โห
กูมีเอกสารโอเค อันนี้เปิดได้ไหมคืออะไร
อย่าเปิดมั่ว <laughs> ขอร้องอย่าเปิดมั่ว
แบบว่ารถก็ต้องเทสก่อนป่าวะ
แต่หน้าปัดพวกไม้อะไรอย่างงี้ยังแบบ ยังบอกถูกอยู่นะ
ปัดน้ำฝนได้ไหม
ปัดน้ำฝนได้แต่ว่า
อันนี้เหรอ
ใช่ <laughs> ใช่มันไม่มีน้ำอย่าปัด ถึงยัง
ถึงละเลี้ยวเลย ไอ้จ้า โอ้
เป็นไงบ้างน้องชาย
ดีมันเร็วมันเร็วมันมีเสียงมัน
ขับได้ไหม
ขับได้
ขับได้ใช่ไหมไอ้จีโอเคเริ่มเหงื่อแตกเลยว่ะอย่างที่บอกทุกคนรถมันวิ่งได้แต่ว่าไอ้ต้องแก้ปัญหาแบบนิดๆหน่อยๆและผมก็รู้ครับว่าน้องชายผมมันเป็นแบบวัยรุ่นเดี๋ยวพี่แต่งให้
ขับได้ขับได้ ฮะ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรถเนี่ยเป็นรถแบบเฟี้ยวๆเลยเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราจะเอารถคันนี้ไปวางไว้ที่อู่ครับเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนแอร์ด้วยคือแอร์จริงๆมันใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่ว่ามันยังไม่ได้เย็นเจี๊ยบเหมือนรถรุ่นใหม่ลองถามอู่ครับว่าแบบยังไงแล้วก็เดี๋ยวใส่ช่องซีดีเดี๋ยวต้องถามอู่เดี๋ยวพี่จะให้แจ่ม
เฮ้ยสุดยอดพี่ชาย
เอาแบบไม่เหมือนใคร
ผมอยากได้เปิดประทุนได้ไหม
จัดให้ เปิดประทุนได้ไหมโอเคเดี๋ยวพี่จัดการให้เปิดประทุนแต่ถ้าเปิดประทุนไอ้ข้างบนกูขอนะ
อ่ะ ได้พี่เอาไปก่อน
เดี๋ยวกูมาจากรถไอ้แนน
ไม่เจอรถใครนะ
รถมึงเผื่อคนขอ
เออ
ไม่เป็นไรใส่เอาผัดดีกว่า ใส่เอาผัด
ไม่เอาผ่านคนเดียวแล้วรถมึงบนรถขี้งกนั่งได้4
ได
คนโอเค้ครับทุกคนก็รอติดตามในอนาคตนะครับอยากให้เบบแต่งอะไรคอมเมนต์มาได้เลย
สปอยเลอร์สปอยเลอร์
สปอยลงสปอยเลอร์อยากอะไรคอมเมนต์มา
แม็ก
ยาวยันตากผ้าได้ทุกคนผมก็ทำได้
อันเนี้ยถ้าเกิดอันไหนแบบเบบชอบเดี๋ยวให้เบบเลือกมานะครับก็สำหรับวันนี้ไม่มาจะสแกนชมเพลาเพราะว่าลาไปก่อนรอติดตามมีชื่อไหม
โอ้ย
น้องออนิว
เอา
<laughs>
Ananped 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 yeah.